เมื่อหลายปีก่อน ผมเคยไปเที่ยวอัมพวาในช่วงหน้าฝน บรรยากาศมันวังเวงกว่าปกติมาก แสงไฟสลัวสลัวๆจากบ้านเรือนริมน้ำสะท้อนกับผิวน้ำเป็นเงาวูบวาบ ยิ่งทำให้รู้สึกเหมือนมีอะไรซ่อนอยู่ใต้ผิวน้ำนั่น คืนนั้นผมเช่าแพไม้ไผ่ ล่องไปตามลำน้ำแม่กลอง กะจะชมหิ่งห้อย แต่ฝนเจ้ากรรมก็โปรยลงมาเสียก่อน หิ่งห้อยเลยไม่ยอมออกมา ผมนั่งอยู่บนแพคนเดียว เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง กลิ่นมะลิจากร้านค้าแถวนั้นลอยมาแตะจมูก หอมจนรู้สึกแปลกๆ เหมือนกลิ่นมันเข้มข้นเกินไป ตอนนั้นเองที่ผมเริ่มรู้สึกถึงอะไรบางอย่าง เหมือนมีใครกำลังจ้องมองอยู่จากความมืด ผมพยายามมองไปรอบๆ แต่ก็เห็นแค่เงาต้นไม้ริมน้ำที่ไหวไปตามลม ไม่มีอะไรผิดปกติ แต่ความรู้สึกมันยังอยู่ มันหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก ผมตัดสินใจให้คนขับแพเวนกลับ แต่ระหว่างทางผมเหลือบไปเห็นเงาตะคุ่มคุ่มๆอยู่ใต้สะพาน เงาอะไรบางอย่างที่ดูเหมือนคนกำลังนั่งยองๆอยู่ ผมพยายามเพ่งมอง แต่ฝนก็ยิ่งตกลงมาหนักขึ้น จนมองอะไรไม่เห็น พอแพแล่นผ่านใต้สะพาน เงาตรงนั้นก็หายไปแล้ว ผมโล่งใจ แต่ก็ยังไม่กล้าหันกลับไปมอง คืนนั้นผมนอนไม่หลับ ภาพเงาใต้สะพานมันติดตา ผมถามคนแถวนั้นว่าเคยมีใครจมน้ำตายแถวสะพานบ้างไหม เขาก็บอกว่าเมื่อหลายปีก่อน เคยมีผู้หญิงคนหนึ่งอกหัก แล้วมานั่งร้องไห้ตรงนั้นทุกคืน จนสุดท้ายก็หายตัวไป ไม่มีใครรู้ว่าเธอไปไหน หลังจากนั้นผมก็ไม่เคยกลับไปอัมพวาอีกเลย ผมยังจำกลิ่นมะลิหอมกรุ่นในคืนนั้นได้ดี และภาพเงาตะคุ่มคุ่มใต้สะพานที่ยังตามหลอกหลอนผมมาจนถึงทุกวันนี้